มาค่ะ วันนี้เราจะมา สะบัดสีกันนะคะ <coughs> เสียงแอบแหบนิดนึงนะ <coughs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสะบัดสีที่ แขนเสื้อกันนะคะ ตอนนี้ก็ บอกวิธีการทำก็คือตัวนี้นะที่เราทำเนี่ย ไอ้ตรงสีเหลืองๆที่มันเป็นเลื่อยๆเลื่อยๆตรงนี้นะ เราก็จะใช้น้ำนะคะ มาลูบๆอย่างนี้ ให้มันชุ่มก่อนนะ แล้วก็เอาสีเหลืองอ่ะ มา ใส่พู่กันประมาณนี้ สีเหลืองมา เกลี่ยๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้น้ำช่วยให้มันดูแบบดูกลมกลืนใช่ไหม แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะคะ ถ้าทำตอนเปียกนี่ไม่ได้นะ ถ้าเราจะสะบัดสี เพราะว่าสีมันจะซึมไปกับเนื้อผ้ามันจะไม่ได้เป็นเม็ดนะคะ ก็ต้องรอให้มันแห้งก่อน <coughs> พอแห้ง แต่สีที่เราผสมเนี่ยก็คือจะต้องจางด้วยนะ จะต้องจางแบบเหลวๆอะค่ะ มันจะได้แบบว่าซึมไปกับเนื้อผ้าเลยประมาณนี้นะ อันนี้เราก็จะมาโชว์วิธีการสะบัดสีกันนะคะ ก่อนอื่นเลยแล้วก็ มีการสะบัดสีแดงกับสีดำนะ นี่เราทำแขนไปข้างนึงแล้วก็เลย มีจานสีที่มันเป็นสีแดงกับสีดำเลอะๆอยู่นี่นะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาสะบัดสีแดงกันนะ สีแดงก็ต้องผสมข้นๆนะคะ เนี่ยสีแดงอันนี้นะ ผสมข้นๆเลยนะ เพราะว่าถ้ามันเหลวเนี่ยมันก็จะซึมไปกับเนื้อผ้านะคะ ต้องผสมข้นๆมันจะได้เป็นเม็ดๆๆๆให้มันเห็นนะคะ ให้มันแบบเห็นชัดหน่อย <coughs> เอาแค่นี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เอาด้านหน้า ก็ผสมน้ำแค่นิดเดียวนะคะ แบบสีแดงนี่มันก็ต้องแบบเกือบข้นเลยอะ นี่เลย มันจะมาเป็นก้อนอย่างนี้แหละตอนแรกอะ นี้เราจะสาธิตวิธีการ สะบัดสีให้ดู ก็ผสมสีเข้ากับน้ำก่อนนะคะ อันนี้บางทีมันก็ดูข้นไปนะ เอาใส่น้ำนิดนึงก็ได้ ให้ดูว่าประมาณว่า มันก็ ไม่เหลวเกินไปแล้วก็ไม่เป็นก้อนจนเกินไปอะประมาณเนี้ย เนี่ยประมาณเนี้ยทุกคนเห็นปะ หนืดๆหน่อย อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราสะบัดให้ดู ก็ใช้แปรงสีฟันนะคะ นี่ แปรงสีฟันธรรมดานี้เลยที่เราใช้แล้วอันเนี้ย เอาพู่กันเนี่ยมา ปาดตรงแปรงก่อน อย่าจุ่มเลยนะ ถ้าจุ่มเลยมันก็จริงๆมันก็ได้นะ แต่ว่ามันจะไม่ทั่วถึงตรงแปรงตรงเนี้ย มาเดี๋ยวเราจะสะบัดให้ดู โอ้ย อย่างนี้นะคะ มาดูตรงนี้ก่อนเลย มันจะได้เป็นเม็ดๆ เป็นเหมือนเป็นก้อนๆ เป็นเม็ดๆ อย่างเงี้ยนะคะ นี่ ซึบซึบ มาทาตรงแปรงก่อน แล้วก็มาสะบัด ก็แล้วแต่เรานะว่าจะเอาตรงสีแดงเนี่ยมันจะเยอะแค่ไหนนะคะ แต่ของเราก็คิดว่าเอาไม่ค่อยเยอะอะค่ะ เอาแค่นี้พอ เป็นกระจุกกระจุก <coughs> ก็จะมีสะบัดสีดำหลังจากนี้นะคะ สะบัดแดงนิดหน่อยพอ แล้วเดี๋ยวก็สะบัดสีดำตาม ก็เวลาสะบัดนี่ก็ต้องระวัง <laughs> เลอะโต๊ะข้างๆด้วยนะคะ หรือว่าใครที่มีกระดาษหนังสือพิมพ์หรืออะไรเงี้ยเราก็มาลองก่อนก็ได้ แต่เราไม่มีไงที่บ้าน คือหนังสือพิมพ์นี่คือหายากมาก ก็เลยต้องเอาผ้าไอ้ฟองน้ำเนี่ยมาเช็ดเช็ด รีบทำแล้วก็รีบเช็ดเลย เพราะว่าเดี๋ยวสีมันจะแห้งแล้วมันก็ขัดไม่ออกแล้วทีนี้ อันนี้โต๊ะกินข้าว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเลื่อนให้ดู <coughs> วันนี้เสียงแอบแหบนิดหน่อยนะคะ ทนทนฟังกันไปนะ ก็เอาประมาณแค่นี้ก่อนนะ สีแดง เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นเม็ดๆแบบนี้ค่ะ นี่ ถ้าสีมันจางนะ มันก็จะซึมเข้าไปในเนื้อผ้าเลย มันก็จะไม่ค่อยสดมากเท่าไหร่ ก็เลยบอกว่าให้ผสมเข้มๆเข้าไว้ เข้มข้น <coughs> นี่ก็จะมาเช็ดโต๊ะ เพราะเดี๋ยวสีมันแห้ง มันเช็ดไม่ออก เสร็จแล้วนะคะ สีแดงกับสีดำ สีแดงเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราล้างสีแดงแป๊บนึงนะ แล้วก็จะมาผสมสีดำกันต่อนะคะ เลื่อนแป๊บนึง ผสมสีดำให้ดู ก็ผสมให้มันเข้มข้นเหมือนสีแดงเมื่อกี้แหละ ก็ต้องล้างแปรงด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันผสมกัน สีดำ นี่เลยออกมาจากหลอดเลย มันจะได้เป็นก้อนๆ จะได้ข้นๆ ก็บีบออกมาไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเราจะใช้แค่นิดเดียวเนาะ เอาน้ำมาเหยาะนิดนึง โอเค แค่นี้ก่อน แล้วก็ผสมสีกับน้ำเปล่านะคะ ลองดูว่ามันเหลวไปแล้วก็เติมสีเข้าไปได้นะ <coughs> นี่เหมือนเราจะทำเหลวไปนิดนึงมั้ง เดี๋ยวลองผสมดูก่อน บางทีก็ได้แล้วมั้ง เอาแค่นี้แหละ ได้แล้วค่ะ ประมาณนี้นะ มันจะแบบมีความเข้มข้นประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวเรามาสะบัดกันนะ ขยับจานสีนิดนึง โอ้ อะไรร่วง <laughs> เสื้อมันมีน้ำหนักไงมันก็จะชอบร่วงลงโต๊ะไปเรื่อย นี่นะคะ ก็ทำเหมือนสีแดงเลยก็คือเอา พู่กันเนี่ยมาทาตรงแปรงก่อน แล้วเราก็สะบัดไปเลย สีดำมันจะเห็นได้ง่ายนะคะ สีมันเข้ม ก็จะเอาเข้มแค่ไหนก็แล้วแต่เราเลย ก็ซ้ำกันไปเรื่อยๆ นี้เราก็ไม่ต้องการให้มันเข้มอะไรมากเท่าไหร่ ขอเช็ดโต๊ะก่อน ต้องคอยเช็ดโต๊ะตอนที่สีมันยังไม่แห้ง ถ้ามันข้นเข้มข้นกำลังพอดีนี่มันจะเป็นเม็ดๆสวยเลยนะ ก็แนะนำนะ ก็ลองดู เคยทำเหลวๆแล้วมันเผลอๆมันหยดลงไปเสื้ออีกต่างหาก <coughs> ก็ทำพอปะปายนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะ ทำเยอะแค่ไหนนะคะ แล้วแต่ดีไซน์ของแต่ละคน แต่ของเราเอาประมาณแค่นี้พอ เดี๋ยวนำไปเรื่อยๆ แป๊บเดียวมันก็แห้งแล้วค่ะ แต่ระหว่างนี้ก็ถ้ามันสีมันข้นมันจะไม่หยดนะ ถ้าสีเหลวเนี่ยมันก็จะหยดบ่อยมากเลย เราเคยทำที่มันสีเหลวนะ มันหยดเป็นแบบเม็ดเม็ดใหญ่ๆเลยอะ ก็ต้องระวังด้วยนะ ถ้าสีมันเหลวไปมันจะหยดจริงๆ เป็นเม็ดใหญ่ๆ เนี่ยอันนี้ก็เป็นเม็ดใหญ่ๆ เริ่มเป็นเม็ดใหญ่ขึ้นมาละ <coughs> เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะฝั่งนี้ เอาตรงนี้นิดหน่อยแล้วกัน ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่ามันจะมีอีกฝั่งหนึ่งด้านหลัง ถ้าจะทำฝั่งหนึ่งด้านหลังแบบ ทันทีเลยเนี่ยเราก็ต้องเอาไดร์เป่าก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอทำด้านหลังแล้วไอ้ตรงที่เราสะบัดตรงนี้มันจะเลอะนะ ต้องเอาไดร์เป่าก่อน <coughs> ขอเช็ดโต๊ะสักครู่ค่ะ มันก็จะเลอะเทอะนิดนึงอะเลอะเทอะหน่อยทำไปอย่างเงี้ย ก็จะประมาณนี้ ก็ด้านหลังเราก็เดี๋ยวเราก็เอาไดร์เป่าแต่มันก็อาจจะเสียเวลานะคะ ก็ทำให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะเนี่ยด้านหลังเราก็จะทำเหมือนข้างหน้าเนี่ยแหละ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แขนเสื้อ ก็ถ้ามันเต็มตัวเป็นแบบไหนเนี่ยก็รอติดตามดูในคลิปก่อนเลยนะคะ ว่าเต็มตัวแล้วมันจะออกมาสวยไหมสำหรับวันนี้นี่ก็มา ทำคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ